น้องอันดาอดีตดาราเด็ก อวดลุคสวยวัยใส สมัยมัธยมปลาย โตเป็นสาวแล้วสวยมาก ต้องบอกเลยว่าเวลาผ่านไปไวจริงๆ วันนี้เราจะพามาเปิดโฉมหน้าของน้องอันดา อดีตดาราเด็กที่อวดลุคสวยวัยใส สมัยมัธยมปลาย โตเป็นสาวแล้วสวยมาก เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกว่าน่าคุ้นๆ คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับน้องอันดานะครับ หรือว่า กุณฑิรายอดช่าง เด็กสาวที่ได้แจ้งเกิดจากบทบาทของน้องเมย์ในเรื่อง พรพรหมอลเวงเมื่อ 10 ปีก่อน โดยแสดงร่วมกับพระเอก นางเอกตัวท็อปอย่างเช่นเบลล่ารานีและบอยปกรณ์ลำนะครับ ปัจจุบันนั้นน้องอันดาก็ยังคงมีงานละครให้เราได้เห็นผ่านหน้าผ่านตากันอยู่บ้าง จนตอนนี้เธอขึ้นมาเป็นดาราเด็กที่ฉายแววอนาคตไกลอีกคนหนึ่งในวงการบันเทิงไทย ก่อนที่น้องอันดาจะมีผลงานตามมาเรื่อยๆ โดยเธอนั้นมักจะมาอัปเดตชีวิตปัจจุบัน และผลงานผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอยู่สม่ำเสมอ และล่าสุดก็ต้องบอกเลยว่าเวลาผ่านไปไวมากๆ เมื่อน้องอันดาอดีตดาราเด็กอวดลุควัยใสมัธยมปลายโตเป็นสาวแล้วสวยมากๆ โดยงานนี้น้องอันดาก็ได้โพสต์รูปอินสตาแกรมในชุด นักเรียน และได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า นางสาวกุณฑิรายอดช่าง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ เธอนั้นจะน่ารักขนาดไหนเราไปรับชมพร้อมกันเลย